รู้สึกว่ามันไม่เท่ากันนะเนี่ย
ป้า
อืมจ้า
ตังค์เติมน้ำมันร้อยหนึ่ง
อืมน้องเจ๊มีไม่ถึงหรอกนะ
มีแค่ไหนเอาแค่นั้น
ก็อย่าพูดนะ
ตอนนี้เติมน้ำมันนะฮะ เติมน้ำมัน พอดีตังค์ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน ป้าเอาไง ตังค์เติมน้ำมันร้อยหนึ่ง
น้อง
จ๋า
ทำไมพูดกับเจ๊อย่างนี้แล้ว
จะช่วยกี่บาท
อย่าพูดงี้กับเจ๊นะ
จะช่วยกี่บาทตอบมา
เนี่ยชีวิตจริงนะจะบอกทางบ้านหมดเลย
ไม่มันบอกไม่ได้หรอก
ทางพี่โนดน่ะมีตำรวจมาเยอะเลย
เอาจะช่วยกี่บาท
ไม่ไม่มีเลย
เร็ว
มีแค่นิดเดียว
ได้ดูด้วยเปิดกระเป๋าดิ
ไม่เปิดหรอก
เอ้าแล้วจะไปได้ไง มีตังค์เติมน้ำมันนะป้า
น้อง
จ๋า
ทำไมเขาพูดอย่างนี้เล่า
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เอา ฟ้าก็ขอตังค์เติมน้ำมันเนี่ยเร็ว
ป้าย่าออกให้แกสิ
ไม่ได้ป้าเดี๋ยวย่าดูมีมีตังค์เติมน้ำมันไหม
เอากระเป๋าตังค์มาดูดิ
จะช่วยเท่าไหร่
เอาตังค์มาดูก่อน
โอ้พูดอย่างนี้นะกูจะบอกกับพี่โนดเลยนะเพื่อนตำรวจเยอะเลย
บอกพี่โน่อะไรเติมน้ำมันอะ
อืมหยิบตังค์มาตังค์นี้
เท่าไรเท่าไรครับเท่าไร
หยิบมาดูดิเนี่ย
เจ๊ก็หยิบสิ
เท่าไหร่โย
กระเป๋าตัวเองอะมีอะหยิบมาดิ
นั่นดูพูดกันนี่น้อง
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะ
หยิบกระเป๋าตัวเองมาดิ
เอา
เนี่ยกูจะบอกกับตำรวจชีวิตจริงเลยนะ
ป้าตังค์เติมน้ำมันมา
เนี่ยพกทุกวันอะกระเป๋าตังค์อะ
ป้าหน้าเอาทองมาเอาทองก่อนสองพันป้า
เท่าไหร่นะโย สองพัน
โอ้ยนะน้องเจ๊กชีวิตจริงนะกูจะบอกทางบ้านกูหมดเลยตำรวจมาเยอะเลย
ป้า
เพื่อนพี่โนดมาบ้านกันเยอะเลย
จะ ป้าจะบอกอะไร เอาตังค์เติมน้ำมันจะบอกอะไร
จะบอกกับพี่โนดว่าพูดพูดอย่างเงี้ยมีคนเดียวนี่ที่พูดอย่างเงี้ย
อ่ะมันไม่ใช่ตังค์เติมน้ำมันป้า
น้องจ๋า
จ๋า
ทำไมพูดกับเจ๊อย่างนี้ล่ะ
อย่าพูดอย่างนี้กับเจ๊นะ
เอ้ยเอาทองมาด้วยย่าเอาทองมาด้วย
เอาทองมาไว้ก่อนตังค์ไม่เอาก็
เอาทองไหมก่อนไหม
ไม่เอาตังค์ออกมาก่อนเอาทองไว้ก่อน
อีนี่พูดอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูจะบอกตำรวจเยอะเลยมาบ้านกูอะ
เนี่ยเอาทอง
ตังค์เติมน้ำมันป้าเอาไง
น้องมันมากระแทกนี่มันมา
อ่าหาว่ากระแทกยังไม่มีการทำอะไรเลย
เอาแทกอีกเอาแทกอีก
พูดกันอย่างนี้นะจริง ๆนะชีวิตจริงจะบอกกับตำรวจเยอะเลย
เนี่ยเอาทองออกมาก่อน
ป้าจะช่วยกี่บาท เอาง่ายๆช่วยกี่บาท
นี่มันมาหยิบทองที่คอเจ๊นี่คนเนี้ย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ป้าช่วยกี่บาท จะช่วยกี่บาท
เอาลงจากรถก็ได้
อ่าลงอ่ะละลงลงลง
อ๋อ
น้อง
ลงลง
เอาเลย
จ๋า
อ่ะลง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 
ทำกับเจ๊อย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิต
อ่ะลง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 
กับเจ๊
จริง
ป้าป้า
นะ
โย
ลงเลยลงเลย
โยโยจอดตรงนู้นเลย
ลงเลย ลงไอโยที่จอดนู้นนะ
ดูมันพูดกันนี่เนี่ยกูจะบอกชีวิต
เขาบอก
โยโย
เขาบอกเขาเขาไม่ไปเขาจะลงรถ
จริงบ้านกูเลย
อ่าเขาลงรถเขาไม่ยอมเติม
ลงรถลงรถ
ก็ไม่มีตังค์แล้วมาพูดอย่างนี้มามีกัน
อ้าว
ใช้หนอนเดียว
จะช่วยกี่บาทล่ะ
เออ ช่วยกี่บาท
จะช่วยกี่บาท
แล้วจะให้ช่วยทำไมแล้วมาพูดอย่างนี้นะ
ก็กระตังเติมน้ำมันมันไปด้วยกันก็ต้องช่วยกันออก
นั่งมาด้วยกันนะ
ก็มึงก็ออกสิ
ก็ออกกันหมดแล้วแล้วก็คุณน่ะ
เขาออกกันไปแล้ว
กูไม่เห็นมึงหยิบเลย
เอาหยิบหยิบตอนขึ้นรถมาแล้ว
เขาหยิบแล้ว
น้องจ๋า ทำไมพูดกับเจ๊อย่างนี้กันเนี่ย
อืม
เอาเ
เออ
ป้าหยิบกระเป๋าตังค์มาดิ
ดี๋ยวไอ้ ไอโยจอดนะจอดนะ จอดตรงโน่นเลยหน้าห้องน้ำเลย
เออหยิบหยิบเป๋าหยิบกระเป๋าตังค์มา
คุณจะไม่ไปใช่ไหม คุณลงรถใช่ไหม
พูดอย่างนี้นะ จะบอกกับพี่โนดเลย
เอาคุณจะลงรถใช่ไหม
เออเมื่อกี้พูดว่าไง
ก็มาด้วยกันแล้วจะให้ลงรถรถทำไมล่ะ
เอา
เดี๋ยวจะบอกกับพระสงฆ์นะ
เอาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะลงรถอ่ะ
เออ
พระสงฆ์ก็ตบหลังแล้วบอกมีอะไรให้มาพูดนะ ผมจะเทศน์ในวัดคน
ตบหลังประสงค์
เอา
รู้ทั่วเลย
เออ
เอาไง ช่วยจะไรร้อยหนึ่งไหม
เออ
เอาเอาตังค์มาเอาตังค์มาดิ
เออเออเอาตังค์มา
เดี๋ยวดูมีถึงหรือเปล่า
เออเอามาเอามา
เออเออเออดูดูก่อนดูก่อนเออดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เออ
พูดกันอย่างนี้นะชีวิต
เออรัตนา
เออดูก่อน
จริงนะกูจะเล่า
ช่วยค่าน้ำมัน
ดูก่อน
ให้พี่สาว
รถครับ
อ่าเร็วเร็ว
กูฟังหมดเลย
เอาแล้ววันนี้
อ่าดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูก่อนมีเท่าไหร่อ่ะดูก่อน
มึงอะทำไมไม่ออกล่ะ
ออกแล้วให้ไปแล้ว
โอ้ย
เร็ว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 
โอ้โห อย่าพานดิ
พูดอย่างนี้นะชีวิต
เดี๋ยวต้องดูหมายเลขข้างหลังครับเผื่อถูกหวยกันฮะ
เออ มาหยิบมา
เผื่อถูกหวย
ชีวิตจริงนะจะพูดให้พี่โนดฟังมีตำรวจมาเยอะเลยที่
เอา
อืม
บ้าน
อย่าพูดมากไม่งั้นลงรถเลยพูดมากลงรถนะ
เอาเอาเอาเร็วเข้าเร็วเร็ว เอาล้วงล้วงล้วง
เนี่ยน้อง
จ๋า
เขาพูดให้ลงรถเนี่ย
เอาล้วงเร็วดิ
ก็เติมน้ำมัน
เออ
ก็ล้วงเร็วสิ
ร้อยหนึ่งก็มาดิ
อย่าให้เจ๊ลงนะ
เออล้วงก่อนเร็ว
น้ำมันแพงน้ำมันแพง
จริงนะ
เร็ว
กูเนี่ยจะมีอะไรมากมายแล้วเนี่ยไม่มี
ไม่ต้องร้องเลย มาด้วยกันก็ต้องช่วยกันออกนี่นี่ดู มาเลยตังค์อ่ะ นี่ฮะฮะกำลังคนเป่าตังค์อยู่ฮะ FC กำลังคนเป่าตังค์อยู่ร้อยหนึ่ง
ไอ้พูดอย่างนี้นะกูจะบอกพี่โนดเลยชีวิตจริงนะ
ไหนเป่าตังค์
ตำรวจมากันเยอะ
อืมอืม
ไหนเป่าตังค์
เลย น้องจ๋าทำไมเขาพูดอย่างนี้ล่ะกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
จ๋า พูดอย่างนี้กับเจ๊ไม่ได้นะ
อืม
มึงก็พูดกันอย่างนี้นะ
เอาไง
ชีวิตจริงนั้นจะคุยให้ตำรวจฟังเลยมาบ้านกันเยอะเลย
ป้าจะเอายังไง
อืม
เขาถือปืนสายเลย
ป้าเอาไง เอาลงรถเลยไหม
นั่นดูพูดเขาเนี่ย
อืม
ก็ป้าไม่ยอมจ่ายตังค่าน้ำมันเนี่ย
แล้วมึงมาพูดกับกูทำไมล่ะ
เอาก็ต้องช่วยกันจ่ายกันตังค์ไง
น้องเขาชวนมาอย่างนี้ก็
ใครชวน
พูดกับเราเรียบร้อยมาก
ใครชวนไม่มีใครชวนนะป้า ป้าใส่เออขึ้นมาเองนะจ๊ะวันเนี้ย
น้องดูเขาพูดนั่น
อืม เดี๋ยวพูดงี้กับเจ๊สิ
เอามาเร็ว
อื้อหือ
เนี่ย FC ยังรู้เลยป้าไม่ยอมเสียเปรียบใครอ่ะสอดสอดทองเลยป้า ถอดทองให้นะค่าน้ำมันเลยไป
มึงพูดอย่างนี้เนอะชีวิตจริงนะกูจะดอมตำรวจแอบยิงเลยนะ เพื่อนพี่โนดเยอะเลยมาบ้านกัน
หยิบอ่าเขาว่าถามว่าหยิบนานมากเนี่ย
บอกนานจริงๆเลยหยิบตังค์
ทำไมหยิบนานน่ะกำลังค้นอยู่ฮะกำลังค้นอยู่กำลังค้นอยู่ หยิบนานมากเลยกำลังค้นอยู่
โอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ไม่ไว้ใจทุกคนเลยนะกูจะพูด
ไม่ไว้ใจอะไรแล้ว
จริงนะ จะเป็นผู้ประสงค์ให้เทศในวัดให้คนรู้ทั่วเลย
เออ ไม่ไว้ใจอะไรแล้วก็รอลุ้นอยู่เนี่ย
แม่ โอ้ยมีนิดเดียวก็จะให้มา
แม่งโว้ย
เออ
จ่าย
ก็รอลุ้นอยู่เนี่ย
เร็วดิ
อื้อหือ
อือหือ
เร็วเร็วหยิบนานมากเลยป้า FC ถามเนี่ยหยิบนานมากเลย
ก็จะไม่มีแล้วเนี่ย
เร็วเร็ว
แบบนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้ตำรวจฟังหมดเลย
หยิบนานมากเลยป้า เร็วเร็วดิป้า ไม่งั้นป้าลงรถเลยนะ อ่าลงจะไง
น้องเขาให้เจ๊ลงรถเนี่ย
อืมจะให้ลงทำไมล่ะ
จะลงรถหรือว่าจะจ่ายค่าน้ำมัน สองอย่าง
เอาทองไปให้เลยหมดเรื่องแล้ว
เอาทองมาเอาทองมาเลยถอดทองเลย
เออตังค์ไม่มีก็เอาทองไป
โอ้ยมันหยิบทองนี่อีดอกเห็ดชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ตำรวจฟังนะเพื่อนพี่โนนมาบ้านก็ทุกวันเลยออกตรวจ
ก็มันยิงล้วงเงินช้าก็เอาทองไปซะหมดเรื่องหมดราว
แล้วมึงทำไมไม่หยิบของมึงล่ะ
เขาให้กันหมดแล้วเหลือป้าคนเดียว
มึงต้องมาเหลือป้าคนเดียว
เจ๊ เจ๊
อืม
งั้นเอาขนจมูกเขาอันเดียวพอ
มึงก็แทงควยมึงออกมาตัดทิ้งไปสิไอสัตว์นี่พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เขาไม่เอาเขาไม่เอาตังค์แล้วนะเขาเอาแค่ขนจมูกอันเดียว
กำลังค้นอยู่ฮะกำลังค้นอยู่ ค้นแล้วค้นอีก แกจะไม่ยอมให้ครับ
มึงพูดอย่างนี้นะ จริงนะชีวิตจริงกูจะบอกพระสงฆ์เทศน์ในวัดตำรวจเยอะเลย
เร็วดิป้า
เขาบอกเขาจะยิง
เรื่องงานไม่ทำไม่เท่าไหร่นะ
เร็วเร็วเร็ว
เรื่องเงินนี่ไม่ได้เลย
เร็วเร็ว
ให้ค่าน้ำมันเขาหน่อยป้าจ๋า
มึงไม่ต้องมาป้าจ๋าไอ้ควายดอง ชีวิตจริงนะกูเอาเรื่องมึงแน่เลยตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
มาสิมาสิ
เออ
แน่นอน
แน่นอนเลยยิงมึงตายอ่ะ
เออเป็นไงวัยรุ่นด้วยเก๋าอ่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้เลยนะ
เออเก๋าอ่ะพูด
ป้าเร็วๆสิเขารอจะเก็บตังค์เนี่ย เด็กปั๊มอะ
บาทสองบาทไม่เคยฟัก
น้อง
จ๋า
เนี่ยพูดกับเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊จะมีปัญญาไหมเนี่ย
เออ
เอาทองมาเอาทองมา
เอาทองไปเลยหมดเรื่องหมดราวไปวะตังค์ไม่มีก็เอาทองไป
อ่า
โอ้ยอีนี่ช้างเย็ดกูจะพูดชีวิตจริงให้เจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนดฟังหมดเลย เจ๊จุกก็มีแฟนเป็นตำรวจเลย
ป้าวัน ป้าเฮ้ยอย่าอย่าเปลี่ยนเรื่อง
ใช่
อืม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 
พูดตังค์เอาตังค์มาเปลี่ยนเรื่องพูดได้ไงเอาตังค์มาดิ
โอ้ยดูเนี่ย เราก็หาอยู่เนี่ยน้อง
อ่า
หลวงยากจังเลยนะเงินเนี่ย
เออหาอยู่
น่ะได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กอ่ะ
โอเค
มีแต่เศษสตังค์
เอาตังค์อ่ะเอามา
เอามา
เออ
เลย
เอามาหมดเลยเอาเฟซมา
เอามาเลยเอามาเลยมีเท่าไหร่ก็เอามา
เอาเฟซตังค์มา
ถือเออถือว่าช่วยเขาไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเอออ่ะ
อ่ะเอาไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยหมดตัวเลย
อ่ะ เออ
ตังค์ยัง
เอาอีก เอาอีก ไม่พอ ไม่พอเอาอีกมี
ประมาณสามสี่เหรียญนะ
ไม่มีแล้ว
เอาอีก คนเลย เทกระเป๋าเลย
อืม
เทกระเป๋าเลย
น้องช่วยเหลือเจ๊ด้วย
จ๋า อย่าคิดเจ๊นะ
พอไหมเจ๊พอไหม
เท เทกระเป๋าเลย
โอ้โหเหรียญเต็มเลย
พอไหม
เทอีก เอามาอีก
ยังยังไม่ถึงสิบ
หมดแล้วเนี่ย
เทเลย
โอ้โหย
ยังไม่ถึงสิบบาทเลย
เออ
พอไหมเจ๊พอไหม
อืมจริงนะชีวิตจริงนะจะเล่าให้ทางบ้านกูฟังหมดพี่โน่นมีมาตำรวจมาเยอะเลย
เทเลย ไหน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 เปล่าดูหน่อย
มีแต่ไม่ยอมให้เขา
ไม่ต้องดู
อ่าไหนไหนอีกซิปหนึ่งอีกซิปหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
อีกซิปหนึ่งอีกซิปหนึ่ง
โอ้ยตังค์เต็มเลย
แล้วจะมาเอาเงินทำไม
เดี๋ยวยาเก็บก่อน
ตังค์เต็มเลย
ยาเก็บก่อนอ่ะเอาเป๋ามาเดี๋ยวรู้เอง
ไหนดู
เอาเป๋ามา
โอ้ยไม่ต้องเอากระเป๋ามาแล้วชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ตำรวจฟังเลยเพื่อนพี่โนนมา
ไม่รู้อะไรมันเต็มไปหมด
เอากระเป๋ามาเดี๋ยวล้วงเองไง
บ้านกันอะ ไม่ต้องล้วง
อยู่ไหน
แล้วคนอื่นทำไมไม่เก็บล่ะ
เขาเก็บกันทุกคนแหละป้า
โอ้ยน้องจ๋า
จ๋า
ทรมานจิตใจเจ๊มากเลย จะเป็นลมแล้วเนี่ย
อย่าทรมานจิตใจจะเป็น
เฮ้ย
โอ้
ลมแล้วนะ
เป็นลมเฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเป็นลม
โอ้ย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 
ไม่ใช้คำว่า
โอ้ย
โอ้ย
ทรมาน
โอ้ยโอ้ย
เป็นลม
จิตใจ
โอ้ยจะอ้วกจะอ้วกเอาเอาเอา
โอ้ยเอ้ยเป็นลมเลยเว้ย
โอ้เก็บตังค์จะอ้วกเลยเว้ย
เฮ้ยเป็นลมเลยเว้ย
ทีหลังกูไม่มากับมึงอย่างนี้กูจะสวดภาวนาเลยนะพี่โน่นนะตำรวจมาเยอะเลยที่บ้าน
นี่ไม่ต้องมาดีแล้ว
เป็นไรเออ
ไม่มาหนึ่ง
เออ
เอา
เออเออเออ
แน่นอน
แน่นอน
เอ
บ้านกูมีนะ
อ
อ่า
เออเป็นไง
พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยมากวักมือเรียกเลยมีใครพูดอะไรไหมผมจะแอบ
เออเออ
อ่าป้าป้า
ยิง
นู่นนู่นนู่นเด็กปั๊มเขาเอาตังค์แล้ว
ป้าเด็กปั๊มเด็กปั๊มเอาตังค์
เด็กปั๊มเอาตังค์อะ
เด็กปั๊มเอาตังค์เด็กปั๊มเอาตังค์ป้าป้าไหนเป่าตังค์อะไหนเป่าตังค์ล่ะ
ล้วงยากล้วงเย็นเหลือเกินนะเงินเนี่ย
เร็วดิ
โอ้โหแต่กูไม่มีเนี่ย
เอาเป๋าตังค์มาก่อนดิ
เห็นมีตังค์จะเล่นนะ
น้องจ๋าทำอย่างนี้กับเจ๊ได้ยังไงเนี่ย
จ๋า อย่าทำกับเจ๊นะ
ไหนเป๋าตังค์ไหนเป๋าตังค์ไหนเป๋าตังค์เอาเป๋าตังค์มาดูก่อนดิ
จะดูเรื่อง
ป้าจ๋าให้เขาไปสิ
ป้าเอาเป๋าตังค์เอาตังค์มา
โอ้โหมึงพูดกันอย่างนี้นะ กูจะให้พี่โนนเนี่ยมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
โอ้ตังค์ไม่มีก็เอาทองมาไปเอาเอาหมดเรื่องเอาลาวไป
อืมอีช้างเยอะมึงในชีวิตจริงกูจะเล่าเจ๊บ้านกูฟังหมดเลยตำรวจมากันเยอะเลย
ป้าในเป๋าตังค์อะ
อืม
มาไหนเดี๋ยวผมดูขอดูเองดูให้มา มามาดูให้มาเร็วดิ
เออเอาเป๋าเอาเป๋าให้เขาเอาเป๋า
เราจะได้ช่วยเรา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 จะ
มึงไม่ต้องมากระแสกูนะชีวิตจริงเนี่ยกูจะเล่าให้พระสงฆ์เทศน์ในวัดเลย
ก็เอากระเป๋าให้เขาไปเลยหมดเรื่องหมดราวไป
นี่มันมากระแทกมือเจ๊เนี่ย
อย่า
เอาโอ้โห
เรา
ไปแทงเจ๊นะ
กระแทกอีกเอาเอาเอา
เราจะได้เดินทางป้าเร็ว
เร็วๆเอากระเป๋าให้เขาเลยบอกหมดเรื่องหมดราวไปดูเอาว่าไม่ไม่มีแล้วเอาให้เขาดู
เร็วเร็ว ไหนไหน
เออ